สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิต วันนี้เอาคำโบราณมาฝาก คำสอนของโบราณนะครับ บอกว่ามะละกอไม่มีลูกให้ทำยังไง เดี๋ยวผมพามาดูครับ นี่ ตอนที่มันออกมาชุดแรกๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีแต่ดอกตัวเมียนะครับ ทำยังไงมันก็ไม่ติดลูกออกมาแล้วมันก็ร่วงร่วงร่วง คนเฒ่าคนแก่โบราณเขาบอกไว้ว่า เอ็งลองเอามีดฟันที่กกมันครับ นี่ ผมก็เอามีดนะครับทำให้มันบาดเจ็บนะครับเอามีดฟันแล้วก็ผมใช้ไม้ครับนี่เอาไม้เนี่ยเสียบเข้าไปที่กกมันนะ เสียดายครับต้นกว่ามันจะโตได้แต่ละต้น ผมก็ใช้ไม้เนี่ยปักเข้าไปที่กกมันแล้วก็เอามีดทำให้มันบาดเจ็บดูผลที่ได้ มันคงคิดว่ามันจะตายอะครับ มันคิดว่ามันจะต้องดำรงสืบเผ่าพันธุ์ของมัน มันก็เลยผลิตลูกออกมาตอนนี้ ต้นมันเล็กกว่า ต้นมันจะเล็กกว่าลูกแล้วครับ ลูกมันเต็มต้นเลยทีนี้ออกไม่หยุดเลยครับก็นานาท่านใดที่ปลูกมะละกอแล้วที่ว่ามันเป็นดอกตัวเมียนะครับ แล้วมันไม่ติดลูกลองใช้วิธีผมดูก็ได้ครับ นี่ลูกยาวๆเลย มันเริ่มเลยแล้วก็เดี๋ยวมีชุดที่สองที่สามออกมาเรื่อยๆเลยครับเลยลองดูครับ อย่าไปโค่นมัน อย่าไปตัดมันทิ้ง กว่ามันจะโตขึ้นมาก็เสียดายมันก็เลยลองทำวิธีนี้ดูครับ